สอง ท้าววิรุฬหก รักษาโลกด้านทิศใต้ ทำหน้าที่ปกครองกุมภัณฑ์ กุมภัณฑ์เป็นอมนุษย์ที่มีรูปร่างใหญ่โต ท้องโต พุงโร มีผมหยิก และอัณฑะคล้ายหม้อ การเกิดเป็นกุมภัณฑ์มักมีสาเหตุมาจากกรรมเก่า เช่น การทำบุญน้อย หรือการทำผิดศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ หรือทำแท้ง สาม ท้าววิรูปักษ์ รักษาโลกด้านตะวันตก ทำหน้าที่ปกครองนาค นาคบนสวรรค์ชั้นนี้ เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที โดยไม่ต้องมีพ่อแม่ มีความหลากหลายในด้านรูปลักษณ์และตระกูล เช่น นาคตระกูลวิรูปักษ์ ตัวจะเป็นสีทอง ตระกูลเอราปถะ ตัวจะเป็นสีเขียว ตระกูลฉัพพยปุตตะ ตัวจะเป็นสีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะ ตัวจะเป็นสีดำ นาคเหล่านี้เป็นฝ่ายสุคติภูมิ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพมาก และสามารถปรากฏตัวให้คนเห็นได้ สี่ ท้าวทัตตรส รักษาโลกด้านตะวันออก ทำหน้าที่ปกครองคนทัน คนทันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มีความสามารถพิเศษด้านดนตรี การฟ้อนรำ และศิลปะต่างๆ เมื่อถึงงานชุมนุมของเทวดา คนทันมักจะทำหน้าที่ขับกล่อมให้ความสำราญแก่เทวดาทั้งหลาย การที่เกิดเป็นคนทัน มักเป็นผู้ที่ได้ทำบุญเจือด้วยกามคุณ เทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้ จะมีอายุ ห้าร้อย ปีทิพย์ คำนวณเป็นปีโลกมนุษย์ได้ เก้า ล้านปีมนุษย์ โดยหนึ่งวันและหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นนี้ เท่ากับ ห้าสิบ ปีบนโลกมนุษย์ สวรรค์ชั้นนี้จะมีความหลากหลายมากที่สุด เพราะอยู่ใกล้ชิดกับพื้นมนุษย์มากกว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆ และมีบางส่วนที่มีที่อยู่ซ้อนกับภูมิมนุษย์ ผู้ที่ได้เกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ มีจากหลายสาเหตุคือ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ทำบุญไม่ค่อยเป็น ไม่รู้หลักการทำบุญ และไม่ค่อยได้สั่งสมบุญ นานๆทำครั้งหนึ่ง เมื่อทำก็ทำน้อย หรือทำบุญเอาคุณ บุญที่ได้ก็ไม่บริสุทธิ์ ไม่สมบูรณ์ บาปในตัวก็มีอยู่ แต่ว่าบุญมากกว่า เมื่อละจากโลกมนุษย์ ใจนึกถึงบุญก่อน ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้